สวัสดีค่ะพบกับรายการข่าวการศึกษาค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้มอบหมายให้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส รณรงค์ลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และดื่มไม่ขับไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงในช่วงของเทศกาลสงกรานต์กลับบ้านปลอดภัยค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสได้กล่าวว่า ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากอาจมีการสังสรรค์ทำให้เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงขอให้สสสค่ะรณรงค์การลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ควบคู่กับการรณรงค์ดื่มไม่ขับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน ทั้งนี้ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขจะเร่งพิจารณาร่างปรับปรุงกฎหมายพระราชบัญญัติการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะโดยเฉพาะการโฆษณาการซื้อการขายสถานที่ห้ามดื่มห้ามขายและวันที่ห้ามขาย ทั้งนี้ประเทศไทยมีผู้ได้รับวัคซีนรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านโดสในทางการแพทย์ถือว่าครอบคลุมกลุ่มประชากรแต่ก็ยังมีผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรังและผู้สูงอายุที่กระทรวงสาธารณสุขยังคงต้องทำงานเชิงรุกด้วยการรณรงค์สร้างความเข้าใจในเรื่องของวัคซีนต่อไปเพื่อให้คนกลุ่มนี้เห็นความสำคัญของการได้รับวัคซีนค่ะ ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างเตรียมประกาศและปรับมาตรการโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นโดยสสสมีส่วนทำให้เกิดมาตรการต่างๆทั้งทางตรงและทางอ้อมจึงขอให้สสสขับเคลื่อนนำเสนอรณรงค์และสร้างสังคมแห่งการมีสุขภาวะที่ดีต่อไป สำหรับทางด้านดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสสสได้กล่าวว่าสสสได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ชีวิตวิถีใหม่และการเข้าสู่โรคประจำถิ่นสสสจะเดินหน้าสร้างความตระหนักในเรื่องของการดูแลและป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า ค่ะรวมไปถึงให้ความสำคัญในการฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่ตรงกับวันหยุดยาวจะรณรงค์เน้นย้ำการลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ควบคู่ไปกับการดื่มไม่ขับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาล นอกจากนี้ค่ะยังเน้นย้ำให้ประชาชนไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงในช่วงของการเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะเพื่อให้ครอบครัวปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า และป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดหนักอีกครั้ง